สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Story กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาแจ้งข่าวกันนะครับผมว่าคลิป Comic World Story เนี่ยน่าจะงดลงสัก สาม วันนะครับ Comic World เองเนี่ยถ้าลงได้ก็จะลงนะ แต่ถ้าลงไม่ได้ก็จะไม่ลงนะครับผมเพราะว่าอะไรครับ อันนี้รวมถึงทุกช่องเลยนะ ไม่ใช่แค่ สอง ช่องนี้ เพราะว่า เห็นว่าผมพูดแบบแปลกๆมากๆเลย Mystery World เองเนี่ยยังยังต้องเป็นเสียงอย่างเดียวเลย เพราะว่า นี่ครับ ผมเป็นแผลแผลที่ลิ้นนะผม พอดีผมมาดัดฟันอยู่เว้ย แล้วมันจะมีให้เกี่ยวลวดก่อนใส่ที่ดัดฟันถูกปะเกี่ยวปั้วไปปุ๊บแล้วลิ้นแม่งไปปาดปาบโอ้โห ลิ้นเป็นแผล แล้วก็กลายเป็นร้อนในบวมๆอยู่กลางลิ้นเลยอ่ะอ๋อฮะฮะโอ้โหมันแสบมากมันมันพูดยากมากเลยอ่ะคือถ้าแบบอ่ะนั่งพูดอย่างเงี้ยอาจจะพอได้แต่แบบ เป็นคลิปสั้นๆสัก สามสี่ นาทีอ่ะโอเค แต่ถ้าแบบโอ้โหเป็นคลิป สิบยี่สิบ นาทีไม่ไหวนะครับผมก็เอออาจจะมีคลิปลงน้อยหน่อยในช่วง สาม วันนี้ไม่อย่าง Comic World เองก็อาจจะเป็น Star Wars มาก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมค่อยทำมาชดเชยไป ก็ขออภัยด้วยตอนนี้พูดอาจจะดูเสียงประหลาดมากเลย เพราะว่าถ้าทำพูดแบบกับกล้องหน้าปกติอะเสียงจะประหลาดมาก เพราะว่าเราขยับลิ้นได้แบบไม่ค่อยได้อะขยับลิ้นได้แบบไม่ธรรมชาติสุดๆไปเลย ก็แบบเออโอเค มาแจ้งให้ทุกคนรู้นะ คือเขินเหมือนกันอายเหมือนกันนะ คือแบบโดนเนี่ยเออ ฮะ ฮะ โอ้โห คือเจ็บจริงๆ <laughs> ไม่ได้เป็นอะไรนะ เป็นที่ลิ้นนี่แหละ แล้วมันพูดไม่ได้เลย โอเคครับ ยังไงก็มาแจ้งข่าวในวันนี้นะครับผม ไว้ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ